เห็นยังลุงเห็นไหม นั่นแหละหอมแดงนั่นแหละหอมแดง
ว้า
โอ้
มาโยนหญ้าลงไปเลยน้ำหอมแดงลงมาได้แล้ว
หอมแดงหอมแดง
ขึ้นมาแจกน้ำได้แล้ว
นั่นไงนั่นไง
นั่นไง
อะไรนะลูก
นั่นไงนั่นไงโผล่มาแล้ว
มีเวลาเมื่อไหร่เสร็จงานเราจะพามา
ทำมาแล้ว เรามาที่ไหนกันคะ
สัตว์หมูเด้ง
สัตว์หมูเด้งอ้าวสวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวที่สวนสมเด็จย่าศรีสะเกษนะ
หมูเด้ง
มาดูหมูเด้ง หมูแดงเอ้ยหมูอะไรหมูแดง หอมแดงหอมแดง
หอมแดง
หอมแดงสวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องนิวตันมากับเพื่อนใหม่นะ น้องอะไรเอ่ยแนะนำตัวสิน้องอะไรนะ
น้องฟอร์จูนค่ะ
น้องฟอร์จูนครับได้ไหม กล้องอยู่ทางนี้ กล้องอยู่ทางนี้ครับ
ถ้าดูเรืออย่างเดียวเลย
จะดูเรืออย่างเดียวเลย เจ้าของพื้นที่อ่ะเจ้าของพื้นที่จะพานำเที่ยว ใช่ไหม
ใช่
ใช่อ่ะไป อันนี้เป็นสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับ อัตราเข้าชมสวนสัตว์ก็เด็ก 10 บาท ผู้ใหญ่ 35
เฮ้ยนิ้วตาลาคนอื่นด้วย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราได้ยัง
<laughs> อ้าว อันนี้คืออาหารสัตว์ เราจะไปให้ใครนะ
ไอ้สัตว์
เป็นหญ้าอ่อน
ยาอ่อน
หญ้าอ่อนเอาไปให้อาหารกวางนะ
ใช่ กวางอยู่ไหนนะ
กวางอยู่ไหน โอ้ย ตรงนี้มีอะไรตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
น่ารักจังเลยอะ เนี่ย
แฮมสเตอร์
แฮมสเตอร์เหรอ ใช่หรือเปล่า หนูอะไร
อยากให้อาหาร
หนูตะเภา
มาให้
หนูตะเภา
อาหารหนูกัน
มันกินอะไร มันไม่กินหญ้าหรอมั้ง กินอยู่เหรอ
เฮ้ย
กินไหม
มันกิน
อันนี้เอา เด็ดให้ อ่ะ ลองดูสิ ไปดูสิ โอ้ มันแย่งกันข้างล่าง
ไหมคะ
โอเค
เอาไว้แบ่งเพื่อนกินด้วยนะ
เอาแบ่งเพื่อนกินด้วยนะ
ใครอยากกินคะ ไปกันทุกคนรอเราอยู่กินค่ะ ทุกคนรอเราอยู่ไปกัน
ไปกันไปกัน โอ้ เห็นไหม อ้าว โอ้ หลายตัวมากเลย
พ่อหนูอยากให้มันอันยาว
อ่า
เอามือห่างจากกรงด้วยนะครับ ห่างนิดนึง
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ไงตอนนี้ ตัวนี้ไง ตัวนี้ นี่นี่นี่ นี่
อ่าไข่มุก
ตัวนี้เขาสวยจังเลย แล้วเป็นตัวผู้
ตัวผู้มีเขา
นะตัวผู้จะมีเขาสวยเนี่ย เอาไปให้สิคะน่ะ
ตัวเล็ก
ให้ตัวเล็ก โอ้โห
โอ้ย
อ่ะ เข้าไปใกล้อีก อีก อีก มันจะดึง
ตัวผู้จะมีเขาเหรอ ใช่
ตัวผู้จะมีเขาสวยๆ
อย่าแย่งนะสิ ตัวเมีย ตัวผู้กินอาหารด้วย
โอ้ย
ใจเย็นดิ
ใจเย็น ใจเย็น
ตัวผู้กินอาหารด้วยโอ้ my god เดี๋ยวผู้กินอาหารด้วย โอ้โอ้โอ้ my god
<laughs> ไอ้กรงอื่นป่ะกรงอื่นบ้างสิ
ยังเหลือกรงอื่นๆอีกค่ะ
ตัวอะไรอ่ะ โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ my god
นู่น ตามฟอร์จูนไปเลย
ไปตรงร่มๆหน่อยลูกไปยืน
ขยับไปร่มหน่อยเลย เดี๋ยวมันก็ตามไปเองแหละไปหน่อย
เดี๋ยวตอนหนูไปแย่ตรงนู้นเดี๋ยวมันก็ตามหนูไป
ไปขยับไปอีกขยับไปอีกนะตรงร่มเนี่ยตรงร่มเนี่ยอ่ะอันนี้อ่ะ โอเคตรงนี้ได้อ่ะให้เลย มันผ่านกรงไงลูกเอาให้ย่าเข้าไปในกรงสิ
อยู่ที่ศรีอยุธยามันกิน
เอาด้ามเอาด้านโคนมันเข้าไปก็ได้นี่เอาด้านโคนมันเข้าไปเนี่ย
อะไรนะศรีอยุธยามันกินอะไรนะ ที่ตรงศรีอยุธยามันกินอะไรที่เราซื้อมันแครอทหรอ
อืม
ฟางมันกินอะไร
ตัวเล็กบ้าง
สวัสดีจ้าเธอ สวัสดีจ้า
แย่งกัน
อย่าแย่งกันนะ
โอ้เยปอ ตื่นมาได้แล้ว
นี่ปอ โอ้เรียก
ตื่นได้แล้ว ตื่นสักทีตื่นสักท
เรียกสิ
หอมแดี
หลับอยู่เหรอหลับอยู่เหรอ
งหอมแดงมาสักที รอนานแล้วออกมายืนให้ดูหน่อย เขาไม่
ต้องเรียกแม่ต้องเรียกแม่ครับ
อยากเบิ้ล
แม่เกดแม่เกด
นั่นไงนั่นไงนั่นไงลงมาแล้วนะ
เกดเอ้ย
หอมแด งหอมแดงหนูพัดมันจะโผล่ออกมา
เกด เกด เกด
เป็นสัตว์ที่ใจร้าย
เขายังไม่โชว์ตัวลูกเขายังไม่โชว์ตัว
ฮิปโปเป็นสัตว์ที่ใจร้าย
เกดเกดเกด
ตอนนี้เด็กๆรอชม น้องหอมแดงอยู่ เย้ แม่เกดลุกแล้วแม่เกดลุกแล้ว
หอมแดงขึ้นบกไปลูก
เขาดำน้ำ
เอาดำน้ำต่อ
เขาดำน้ำไปหาลูกเหรอ
ไหนล่ะ
ลูกมา
ไหนลูกเขาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังไม่ออกมา
ไม่ออกไม่ออกเลย
เกดเอ้ยขึ้นบกเนี่ย
เด็กๆรอชมอยู่นะ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าแม่
ฮะ
เนี่ยอยู่ข้างหน้านี่ไงนี่ไงนี่ไง
แล้วนี่ไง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 มาแล้วโผล่แล้ว
เด้งเด้งเห็นไหม
เย
พาลูกขึ้นไปเด้อ
้ เห็นยังเห็นไหมเห็นไหมเด็กเห็นไหม
เอาลูกขึ้นไปโชว์หน่อยเด้อแม่เกดเด้อ
เห็นไหม
ไปขึ้นฝั่งเร็ว
ไหน ตะกี้ เขาอยู่ใต้แม่ไง
น้องอาย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงน้องโผล่แล้วนะ
เห็นยังเห็นไหม นั่นแหละหอมแดงนั่นแหละหอมแดง
ว้า
โอ้
มาโยนหญ้าลงไปเลยน้ำหอมแดงลงมาได้แล้ว
หอมแดงหอมแดง
ขึ้นมาแจกน้ำได้แล้ว
นั่นไงนั่นไง
นั่นไง
อะไรนะลูก
นั่นไงนั่นไงโผล่มาแล้ว
มาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม กำลังโชว์ลูกเขา
เอาลูกขึ้นไปโชว์ไป
มาโชว์แล้ว
ไป
เห็นไหม เอา
เขาให้ดูตูดด้วย
ตูด ให้ดูตูด ไงบอกให้ดูตูด
แม่เขาให้ดูตัวด้วยว่าตัวเขา
อ๋อดูตัวโอเคดูตัว
ได้ไงตูดเขาเขากำลังตัวจะขึ้นมาเลย
นั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตื่นเต้นไหม
เอ้ยต่อแถวเป็นรถไฟเลย
นี่ไหนฮิปโปหลงนี่ไหนฮิปโป
ตื่นเต้นไหมคะ
หมุน
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้เห็นตัวเป็นๆแล้ว
เนาะ ไปแล้ว เห็นไหมหอมแดงเห็นไหม เห็นไหมนั่นแหละหมูเด้งนั่นแหละหมูเด้งหอมแด้ง
โอ ดูไงดูไงไปแล้วเนอะ
แม่มาปี
ว้าวว้า
นานอาปากแล้วเห็นไหมอาปาก
ว
โอ้มันอ้าปาก
เห็นไหม
ว้า
กินแล้วนะเห็นไหมกินหญ้าแล้ว
ว เอาถือก่อน
หมูเด้ง
มาถ่ายรูปหน่อย
แต่แม่ไว้ให้หมูเด้งกินนม มันเด้งกินนะ
เห็นฮิปโปไหม นี่แหละฮิปโปหลงนี่แหละฮิปโปนะ
เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ
เจ้าเด้งของจริง
นั่นเห็นแล้ว
เจ้าเด้งของจริง เอเคลียร์ไหม
น้องหอมเด้ง
หมดไหม
น้องหอมเด้ง
แดง
หอมแดงอ๋อไม่ใช่หอมเด้งนะ <laughs>
หอมแดงไม่ใช่หอมเด้ง
โอ้หอมแดงไม่ใช่หอมเด้ง โอ้
โอเคยัง
ย
ออกแล้วไม่ให้มันหมุน มันอยู่ในน้ำได้นานเหมือนกันนะ